ตอนที่ 4
สำเนียงของไอในหัวใจของยู เช้านี้ห้องเรียนไม่ได้มีฝน แต่ความเงียบยังคงอ่อน เหมือนบรรยากาศจำกันได้จากเมื่อวาน เกรซลองประโยคหนึ่งที่เธอฝึกอยู่หน้ากระจกทั้งคืน สันไหมยัง เสียงนั้นระมัดระวัง เหมือนคนกำลังลองเปิดหัวใจทีละมุม ไพลินเงยขึ้น พยักหน้าเบาๆ ดีขึ้นค่ะ โทนเสียงที่สองชัดขึ้นเยอะเลย เกรซหัวเราะ ลูบต้นคอนิดนึง เหมือนเหนื่อยจากการฝึก ไอฝึกจนเสียงสูงเสียงต่ำจะกลายเป็นเสียงหัวเราะอยู่แล้วนะ เธอหยุด มองไพลิน เหมือนจะพูดอะไรที่ไม่ใช่บทเรียน แต่ไอว่ามีอย่างหนึ่งที่ไอจำได้ชัดกว่าโทนเสียงนะ ไพลินพลิกหน้าหนังสือ ถามได้เรียบโดยไม่เงยหน้า อะไรเหรอคะ เกรซตอบ ช้า ชัด และอ่อน เสียงของยู เวลาพูดภาษาจีน มันชัดกว่าตัวอักษรในหนังสืออีก มือของไพลินชะงักเพียงเสี้ยววินาที เธอไม่ได้ปฏิเสธ แต่เธอหลบตา วันนี้บทเรียนคือคำเชื่อม เพราะว่า ดังนั้น ไพลินเขียนบนกระดาน เป็นลำดับ เป็นระเบียบ เหมือนหัวใจที่เธอพยายามคุมไว้ เกรซมองแล้วยิ้ม บาง แบบที่ไม่ใช่ยั่ว แต่เหมือนรู้ทัน ไอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยูถึงต้องค่อยๆไป ทั้งที่มันรวบรัดได้ ไพลินหยุด marker กลางอากาศ ก่อนตอบ ช้า เรียบ แต่ลึกกว่าคำสอนใดๆ บางภาษา รีบไปก็จำไม่ได้หรอกค่ะ เธอวาง marker ลง หายใจนิดหนึ่ง ต้องให้ร่างกายคุ้นกับจังหวะก่อน ถึงจะจำได้ลึกจริงๆ เกรซนิ่ง เพราะเธอเพิ่งรู้ว่าไพลินไม่ได้สอนแค่ภาษา เธออาจกำลังสอนวิธีรัก เกรซหัวเราะนุ่มกว่าเดิม โอเค งั้นให้ไอลองแต่งประโยคดูนะ เชิญค่ะ เพราะว่ายูใจดี ดังนั้นไอเลยอยากมาเรียนทุกวัน ห้องเรียนเงียบ แค่1วินาที แต่หัวใจดังมาก ไพลิน ยิ้ม ไม่มาก แต่จริง นั่นไม่ใช่ประโยคในแบบฝึกหัดนะคะ เกรซยักคิ้ว เหมือนจะบอกว่าเธอรู้ แต่เป็นประโยคจากใจไอเลยนะ บทเรียนยังดำเนินต่อ แต่ไม่ได้เป็นแค่การสอนอีกแล้ว เกรซเริ่มฟัง ไม่ใช่แค่ด้วยหู แต่ด้วยหัวใจ และไพลินเริ่มพูด ไม่ใช่แค่เพื่ออธิบาย แต่เพื่อส่งเสียงถึงใครสักคน หลังเลิกคลาสไพลินจัดกระดาน เกรซยืนอยู่หน้าห้อง เหมือนยังไม่อยากให้วันนี้จบไม่ง่าย ยูรู้ไหมว่ายูทำให้ไออยากตั้งใจเรียนมากกว่างานทั้งบริษัท ไพลินหันมาไม่พูด แต่มองและพยักหน้า ช้า อ่อน เหมือนเข้าใจโดยไม่ต้องแปล เกรซยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มของคนชนะ แต่ของคนที่เริ่มรู้สึกแล้ว วันนี้ไอเข้าใจภาษาจีนเพิ่มอีกคำหนึ่งนะ ไพลินถามเบา คำว่าอะไรคะ ย่งชิน ตั้งใจ ไพลินยิ้ม นิดเดียว แต่เหมือนทั้งห้องอุ่นขึ้น คืนนั้น ในห้องเงียบ สมุดคำศัพท์เปิดค้างอยู่ที่คำว่า ย่งชิน เกรซเขียนบันทึกเล็กๆ ใต้คำนั้นว่า ไอฟังเสียงของยูด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่หู และนั่นคือคืนแรกที่เธอรู้ว่า เสียงก็เป็นภาษาได้ ถ้าเราฟังให้ลึกพอ ตอนที่ 5 ภาษาที่ไม่กล้าแปล บ่ายวันนั้นแสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีขาวบาง ห้องเรียนยังเหมือนเดิม โต๊ะ เก้าอี้ ไวท์บอร์ด แต่ความเงียบในอากาศไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ระหว่างบทเรียน ไพลินวางปากกาลง แล้วถาม ไม่ใช่คำถามตามตำรา แต่เป็นคำถามที่ออกมาจากใจ你为什么学中文ยูว่าทำไมคนเราต้องเรียนภาษาจีน เธอมองเกรซตรงๆ ไม่ยิ้ม ไม่กวน แต่ตั้งใจอยากรู้จริงๆ เกรซชะงักเพียงวินาทีเดียว ก่อนหยิบปากกาขึ้น เขียนประโยคลงในสมุด ช้า นิ่ง และซื่อตรง เธออ่านออกมา เสียงชัด แต่ใจอ่อนมาก เพราะว่าไออยากเข้าใจใครบางคน ห้องเรียนเงียบลงทันที เงียบแบบที่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ไพลินหลบตา ไม่ใช่เพื่อปฏิเสธ แต่เพราะเธอรู้ว่าใครบางคนนั้นคือเธอ แต่เธอไม่กล้ารับรู้มัน เพราะความรู้สึกนี้ไม่มีคำแปลในภาษาที่เธอคุ้นเคย เกรซยิ้ม อ่อน ไม่เร่ง ไม่บีบ ยูไม่ต้องตอบไอนะ ไอแค่อยากพูดให้ตัวเองได้ยิน ไพลินพยักหน้า แต่ใจของเธอ สั่น ฝนตก หน้าต่างกระจกหลังเลิกคลาส ฝนไม่ได้แรง แต่พอที่จะทำให้ต้องรอ ไพลินวางกระเป๋าข้างโต๊ะ เกรซนั่งลงข้างๆ โดยไม่พูดอะไร มีเพียงพนักเก้าอี้กั้น และเสียงฝนพรำที่ค่อยๆกลายเป็นภาษากลางของทั้งคู่ ไอเคยเรียนภาษาจีนกับครูหลายคน เกรซพูด ช้า เหมือนบอกความลับที่ไม่เคยบอกใคร แต่ไม่เคยรู้สึกว่าอยากพูดอะไรกับพวกเขาเลย เธอหันไปมองไพลิน ตรง อุ่น ไม่บังคับ แต่กับยู ไออยากเรียนทุกวัน ใช่ไหม อยากเข้าใจทุกคำที่ยูพูด แม้ยูจะไม่พูดมันตรงๆก็ตาม เกรซวางมือเบาบนหลังมือของไพลิน ไพลินไม่ดึงมือกลับ แต่เธอก็ยังไม่กล้าจับตอบ เธอเพียงหลุบตาลง แล้วปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่สื่อสารแทน และนั่นดังชัดกว่าคำว่า ชอบทุกแบบที่พูดได้ ร่มคันเดียว ฝนเริ่มซา ทั้งคู่เดินออกไปพร้อมกัน ใต้ร่มคันเดียว ไหล่ของพวกเธอแตะกัน เบามาก แต่พอจะรู้ว่าไม่มีใครถอย กลิ่นฝนกับกลิ่นแชมพูในผมของไพลินลอยเข้ามา จนเกรซหลับตาเพียงวินาทีเดียว แล้วเธอกระซิบ เหมือนพูดกับคืนที่กำลังล้างโลกให้สะอาด ไออยากจำกลิ่นนี้มากกว่าทุกคำศัพท์ที่ยูเคยสอนไอ ไพลินหันหน้าไม่หนี แค่อายที่จะให้เห็น และพูดเบาๆ เหมือนเป็นคำตอบที่เธอยอมให้หัวใจพูดแทนปาก บางอย่างไม่มีคำแปลจริงๆ คืนนั้นสมุดคำศัพท์ของเกรซเปิดค้างไว้ที่คำว่า แล้วแก่ เข้าใจ ใต้คำนั้นเธอเขียนว่า ถ้าภาษาคือสะพาน ยูคือปลายทางที่ไออยากเดินไปถึง แม้ไอจะยังไม่รู้คำแปลของความรู้สึกนี้เลยก็ตาม เพราะบางความรู้สึกไม่ต้องแปลก็รู้ได้ จากตอนที่มือของยูไม่ได้ดึงกลับ ตอนที่ 6 คำที่ไม่กล้าพูด ห้องเรียนที่เคยอบอุ่น วันนี้กลับเย็นลงอย่างไม่ตั้งใจ ไพลินยังสอนเหมือนเดิม เรียบร้อย สุภาพ ถูกวิธี แต่ระยะห่างมากขึ้น รอยยิ้มที่เคยซ่อนอยู่ในน้ำเสียง หายไป เธอกลับไปเรียกตัวเองว่า เหล่าซือ และเลี่ยงทุกประโยคขี้เล่นที่เกรซเคยรอคอย เกรซยังยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเหมือนแสงเทียนที่ใกล้มอด อุ่น แต่อ่อนแรง เพราะครั้งนี้เธอไม่รู้ว่าต้องสู้กับอะไร ความเงียบไม่มีรูปร่างให้จับ ระหว่างพักคลาส เกรซวางปากกาลง มองไปที่ไพลิน ช้า สบาย แต่ตรงใจ ยูโอเคใช่ไหม เธอไม่ได้หวังคำตอบ แค่หวังว่าไพลินจะหันมามอง ไพลินตอบเบา ราบเรียบจนเจ็บคม เหล่าซือแค่อยากรักษาระยะให้เหมาะสมกับบทบาทค่ะ เหมือนมีดบางๆ กรีดกลางใจ เสียงเบามาก แต่แสบยิ่งกว่าตะโกน เกรซนิ่ง ไม่โวย ไม่เถียง เพียงถามช้าๆ เหมือนวางหัวใจลงตรงกลางโต๊ะ มันแค่นั้นจริงๆเหรอ ไพลินหลกตาก่อนพูดเสียงแผ่ว เหมือนคำที่ไม่อยากยอมรับมาตลอด มันไม่ใช่แค่เรื่องบทบาทหรอกค่ะเกรซ เธอเว้นจังหวะ กลืนลมหายใจหนึ่งครั้ง แล้วพูดต่อ ไอเคยคิดว่าตัวเองจะไม่รักใครอีกแล้ว เพราะครั้งที่ไอรัก ไอต้องเสียทั้งเขา และครอบครัวของไอพร้อมกัน ความเงียบลงมาคลุมทั้งห้อง นุ่ม แต่หนัก เกรซไม่ถามต่อ ไม่บีบ ไม่รุก เพียงมองเธอด้วยแววตาที่พูดว่า ไอเข้าใจ ไพลินพูดต่อ เสียงแทบเป็นกระซิบ ไอไม่ได้กลัวรักยูนะ ไอแค่กลัวว่าจะต้องเลือกระหว่างยูกับครอบครัวอีกครั้ง และไอไม่รู้เลยว่า ครั้งนี้ไอจะรอดเหมือนตอนนั้นได้หรือเปล่า ห้องเรียนเงียบสนิท ไม่มีคำสอน ไม่มีบทเรียน แต่หัวใจของทั้งคู่เพิ่งเริ่มพูดความจริงครั้งแรก วันประชุมที่เกรซเทค เกรซเชิญไพลินไปเป็นล่าม ไม่ใช่เพราะขาดคน แต่เพราะขาดเธอ ไพลินทำงานอย่างมืออาชีพ เรียบ สงบ ไร้รอยสั่น แต่ไม่มีใครมองเห็นว่าข้างในเธอสั่นกว่าเสียงสั่นโทรศัพท์ หลังประชุม ยูยังมีเวลาไหม อีกนิดเดียวค่ะ เหล่าซือต้องกลับไปสอนตอนเย็น งั้นอีกนิดเดียวก็พอ เกรซยื่นกล่องกำมะหยี่ขนาดเล็ก เรียบแต่ตั้งใจมาก ไพลินเปิดมัน นาฬิกาข้อมือสีเงิน เรียบง่าย เหมือนสไตล์ของเธอ มันแพงเกินไปค่ะ เหล่าซือไม่ต้องกล้ารับ แค่ใส่ เพราะถ้ายูใส่มัน มันก็เหมือนยูยังให้เวลาไออยู่ สักหน่อยก็ยังดี ประโยคนั้นไม่เร่าร้อน ไม่บีบคั้น แต่อ่อนโยนจนหัวใจขยับ ค่ำนั้น คอนโดของเกรซ เสียงฝนเบาๆกระทบกระจก กลายเป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง เกรซไม่ได้ตั้งใจโทร แต่นิ้วกดไปเอง ฮัลโหล ไอไม่ได้จะพูดอะไรมาก แค่อยากฟังเสียงยู คืนนี้ยูอยู่ใกล้ไอได้ไหม แค่นิดเดียวก็ได้ ไม่มีคำว่าได้ ไม่มีคำว่าต้อง แต่ไม่ถึง1 ชั่วโมง ไพลินอยู่หน้าประตู ห้องไม่ได้เปิดไฟสว่าง เพียงแสงหัวเตียง ทอดเงาของคนสองคน พาดกันบนผนัง ไพลินยืนนิ่ง เกรซเข้าไปใกล้ ช้า อ่อน ระมัดระวัง เหมือนถือหัวใจคนหนึ่งอยู่ในมือ ไม่มีการรีบ ไม่มีการดึง ไม่มีการครอบครองมีเพียง อ้อมแขนที่คลุมความเจ็บของกันและกันไว้ เกรซกดจูบ เบามาก ตรงหน้าผาก นุ่มแบบที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ไม่มีใครถอดเสื้อของใคร มีเพียง การยอมให้ความเงียบเป็นประโยคสารภาพรักตัวแรก ลมหายใจสองคนเข้าจังหวะเดียวกัน เหมือนซ้อมกันมานานมากแล้ว ทั้งที่เพิ่งมาเจอกัน เช้าวันต่อมา เกรซแวะหน้าสถาบันก่อนขึ้นลิฟต์ไปทำงาน ไพลินยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง เหมือนทุกวัน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ นาฬิกาสีเงินบนข้อมือของเธอ เกรซยิ้ม ไม่พูดอะไร เธอคิดในใจเบาๆ ไออาจยังไม่ได้หัวใจยู แต่ไอมีเวลาของยู และไอจะใช้มันให้คมที่สุด